สวัสดีค่ะ พบกับรายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วัน กับเวยมัณฑนากร ธูรสรานนท์ค่ะ และตอนนี้เวยอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ พูดถึงสิงห์บุรีก็ต้องนึกถึงปลาช่อนใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ค่ะเวยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับแหล่งผลิตปลาช่อนแม่ลาแดดเดียว ของกลุ่มบ้านโค้งวัดแมว ที่เขาบอกกันว่ารสชาติดีสุดๆเลยล่ะค่ะ และของเขายังได้ OTOP ในระดับ ห้า ดาวอีกด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเวยไปดูเลยค่ะ คุณลุงคะแล้วลำน้ำนี่คือลำน้ำแม่ลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับลำแม่ลาครับผมจังหวัดของสิงห์บุรีครับผม
แล้วเขามีประวัติความเป็นมายังไงไหมคะ
ประวัตินี่มันก็มีมายาวนานแล้วนะลุงเกิดไม่ทันนะ แต่ลุงรุ่นหลังจำความได้ว่าก็ ลำแม่ลานี้ปลาช่อนอร่อยมากเนื้อมันหวานไงแล้วเวลาทำอะไรนี่มันเวลาถ้าพูดทำแดดเดียวเนี่ยเราไปทอดเนื้อมันจะฟูกว่า
นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่คุณลุงเอาปลาช่อนมาทำแดดเดียว
ใช่ครับ
และอย่างสมาชิกในกลุ่มที่เข้ามารวมตัวกันเนี่ยนะคะ ก็คือชาวบ้านที่อยู่แถวๆคนในชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแถวบ้านที่นั่นแหละครับชุมชนนั่นแหละครับว่างก็มาทำไม่จะไม่ได้บังคับว่าต้องมาทุกคน
ค่ะ
บางครั้งที่ปลาเราทำน้อยทำมากมันไม่แน่ไง
ค่ะ
งานมากงานเล็กงานใหญ่
ค่ะ
เพราะเราจะไปขายเฉพาะเรามีงานจริงๆเลยงานใหญ่ๆจริงที่จังหวัดส่งไปเราต้องไปผม
แล้วผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่นี่มีปลาช่อนแดดเดียวอย่างเดียวเหรอคะ
ปลาช่อนเด็ดเดียวครับผมแล้วก็จะเป็นปลาย่างปลาย่างปลาช่อนปลาร้าปลาช่อนช่วงนี้ปลาหายากน้ำมาท่วม <laughs> ครับปลาหนีหมดครับ
ปลาหนีไปหมด อย่างการดูแลในเรื่องของมาตรฐานการผลิตนี่คุณลุงมีการดูแลยังไงคะ
ให้สะอาดครับเน้นความสะอาด
ความสะอาดเป็นหลัก
สะอาดเป็นหลักก่อนเลยสะอาดแล้วมันก็อร่อยเองแหละแต่ถ้าเราทำไม่สะอาดมันอะไรมันก็จะดีไปได้ยังไงมันเมื่อมันไม่สะอาดแล้วอ่ะ <laughs> ใช่มันก็ไม่น่าอร่อยได้ทำแบบลวกๆมันก็ไม่น่าอร่อย
ค่ะ มันก็ไม่น่าจะอร่อยได้นะ แล้วในการทำงานนี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะคุณลุง
ปลาที่ราคามันไม่ได้ยิงมันไม่มีลงมันจะขึ้นอย่างเดียวจากจากเมื่อแรกที่ลุงทำกันใหม่ๆโลแค่ สามสิบห้าบาทปัจจุบันนี้โลร้อยยี่สิบปลาสด
คุณลุงคะแล้วขั้นตอนของการทำปลาช่อนแดดเดียวนี่มีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
เราเอาปลามาถึงปุ๊บล้างน้ำให้สะอาดก่อนแล้วก็มาเอามาใส่ตะกร้าไว้ผึ่งให้มันน้ำตกก่อนพอน้ำตกแล้วก็ลงมือขอดเกล็ดเลยพอขอดเกล็ดเสร็จสับแล้วก็สมาชิกกลุ่มที่ขอดก็คือขอดเกล็ดไปที่จะตัดหัวก็ตัดหัวไปที่จะแล่ออกมาก็แล่อ่าก็แล่เสร็จสับแล้วก็จะล้างน้ำให้สะอาดแต่ล้างน้ำนี่ตอนแรกยังไม่ล้างนะครับต้องใส่เกลือก่อนแนี่เราต้องขยำให้นานพอขยำเสร็จสับแล้วก็ค้างไว้หนึ่งคืนแช่เย็นสับแล้วก็สักสายหน่อยก็มาล้างแล้วล้างน้ำกรุณาล้างน้ำไหลให้น้ำมันไหลผ่านไปเลยมันจะไม่คาวทั้งปลาทั้งเนื้อสัตว์ทุกอย่างเพราะใครถ้ากินปลาลุงแล้วจะไม่มีกลิ่นคาวเพราะมันจะล้างน้ำไหลไม่ใช่ล้างน้ำนิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถึงจะจัดจานลงมือตากเป็นแดดเดียว
ส่วนใหญ่แล้วปลานี่เขาเอาไปทำอะไรทานกันบ้างอะคะ
ส่วนมากถ้าไปทำกันก็จะเป็นไปทอดทอดเป็นแดดเดียวทอดแล้วก็หั่นบางอีกจะไปทำราดพริกก็ได้
ค่ะ
ทำได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่ทำได้อย่างเดียวไม่ใช่ทอดแต่อย่างเดียว
ค่ะ
แปรรูปได้เยอะ
ทุกวันนี้สินค้าภาคเกษตรหลายชนิดก็ทำรายได้เข้าประเทศ ปีละจำนวนมากนะครับ ซึ่งรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนทั้งทางด้านวิชาการและก็มาตรการอื่นๆ สินค้าเกษตรหลายชนิดของเราได้รับการยอมรับ จาก ทั่วโลกนะครับ ทั้งในแง่มาตรฐานและในแง่ของคุณภาพสินค้า
ตั้งแต่มารวมกลุ่มกันนี่ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยครับรู้สึกดีอ่ะเพราะว่าเมื่อแรกนี้ก่อนที่ลุงจะมาถึงตรงนี้จุดนี้ลุงรับจ้างตัดอ้อยก่อนนะก็มันก็ดีกว่าเก่าจากรับอาชีพรับจ้างมาเป็นอาชีพของตัวเอง
เหรอ
ครับ
ก็สบายใจกว่าเนาะ
สบายใจ กินอิ่มนอนหลับ ด้วยปลาช่อนแม่ลาเนี่ยอร่อ
เหรอ อร่อยอร่อย
ยอร่อย
ยังไงวันนี้เหวยต้องขอขอบคุณคุณลุงแล้วก็คุณป้าทุกคนด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ทำให้เหวยได้รู้จักปลาช่อนมากขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะ
อ่า ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเมนูปลาช่อนแดดเดียวก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบ้านโค้งวัดแมวเป็นของดีโอท็อปในระดับห้าดาวของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะคะ แล้ววันนี้เวลาของเหวยและรายการ OTOP ไทย สามร้อยหกสิบห้า วันก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มบ้านโค้งวัดแมว ติดต่อคุณสมรคุ้มครอง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เก้า